สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มื้อนี้ยายวาด พาพี่พาน้องมา กินสะเดาน้ำปลาหวานนำกันเด้อค่ะเด้อยายวาดสิเฮ็ดน้ำปลาหวานค่ะพี่น้อง เมนูยายวาดมื้อนี้ มีสะเดา แล้วมีปลาดุกย่างแล้วยายวาดสิมาเฮ็ดน้ำปลาหวานค่ะพี่น้อง เปลี่ยนจากกินกับลาบกับป่นแล้วก็สิมากินน้ำปลาหวานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิน้ำปลาหวานค่ะพี่น้อง วัตถุดิบยายวาดพร้อมค่ะพี่น้อง เฮาสิ นำพริกไปทอด แล้วเราจะมาหั่นหอม หั่นหอมเจียวซะก่อน น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขาม น้ำปลาพี่น้อง เรียบร้อยแล้ววัตถุดิบของยายวาด เตรียมพร้อมแล้วค่ะเนาะ วัตถุดิบเตรียมพร้อม เดี๋ยวยายวาดสิหั่นหอมก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ หั่นหอมก่อนแล้วค่อยเอาไปทอดนะพี่น้องเนาะ น้ำพริก วันนี้สิกินน้ำปลาหวานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดหั่นหอมก่อนแล้วค่ะเนาะ ยายวาดหั่นหอมแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ หั่นหอมก่อนแล้วค่ะเนาะ หั่นหอมไป เกี่ยวหอมๆก่อน วันนี้ อยากกิน น้ำปลาหวานค่ะพี่น้อง เมนูอยากกินเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่ได้ว่า นี่บ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอก ไอ้จั่งซี้มันเป็นหน้าสะเดาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าพลาดค่ะพี่น้อง ปีละครั้งก็ยังดี ห้ามพลาดห้ามพลาด อาจสิซื้อเพิ่นมากินก็ พอดีคิดได้ว่ามาเฮ็ดคลิปดีกว่า มาเฮ็ดลงคลิป ไปเจอปลาดุกย่างร้อนๆ สะเดามาใหม่ๆ ก็เลยเองทำเองอร่อยเองนะพี่น้องเนาะ อืมถ้าเราเฮ็ดขายเราก็ต้องใส่ถุงมือค่ะพี่น้อง อันนี้เราเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง นี่หอมที่หั่นก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง เราจะไปเจียวนะบ่าเด้อ ซื้อที่เขาเจียวแล้วมามันก็บ่หอมอีกพี่น้องเอ้ย ยายว่าก็เลยว่ามาเจียวเอาเองได้เฮ็ดคลิปไปนำค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปยายว่าสิเอาหอม กับพริก เจียวหอมทอดพริกเด้อค่ะเด้อ โอ้พี่น้องเสียงดังบ่ค่ะ เพิ่นเปิดประตู ประตูหัวบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ประตูรั้วบ้านข้างๆอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายว่าสิเอาพริกไปทอดกันพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องไป มาพี่น้อง เอามา เจียวหอมกันค่ะนี่ เจียวหอมเจียวหอม ใส่น้ำมันไปกัน เจียวหอมเจียวหอม เจียวหอมสักกันนะพี่น้องเนาะ เจียวหอมเจียวแบบทอดแบบพริกแห้ง เดี๋ยวหอมทอดพริกแห้งก่อนนะคะก่อนจะเป็นปลาหวานกับพี่น้อง ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆไว้ก่อนนวลน้อง นี่ว่าสิ เจียวหอมหอมๆเหลืองๆสักก่อนค่ะพี่น้อง ยังเลยยังเลย ยังยังยัง ยังไม่ได้ อ่าได้แล้วคราวนี้ ลงไปลงไป พี่น้อง เดี๋ยวหอมกันก่อนนะคะพี่น้องเย็นๆนะคะเด้อ น้ำปลาหวานที่แซ่บๆของแกเย็นๆเริ่มสตาร์ทแล้วพี่น้องเริ่มสตาร์ทแล้ว นี่ว่า เมนูอยากกินอีกแล้วค่ะพี่น้อง เมนูอยากกินสวยหอนๆนะพี่น้องเนาะ สะเดาน้ำปลาหวาน เทียนเบิ่งว่ามันสิแซ่บก็กินกับส้มตำกับอาลาบกับป่นบ่ น้ำปลาหวานนี่ ยายวาด บ่ค่อยเฮ็ดปานใดเนาะค่ะเนาะเมนูนี้เนาะเมนูนี้ยายวาดเคยเฮ็ดเที่ยนึงแต่ หลายปีเลยพี่น้องสะเดาน้ำปลาหวานนี่ ก็ซื้อเพิ่นมากินก็คือบ่แซ่บเด้อล่ะก็พอส่ำนั้นแหละ ก็แต่ว่ามื้อนี้อั่น ไปเจออัน สะเดามาใหม่ๆใหม่ๆสดๆแล้วก็เพิ่นย่างปลาดุกร้อนๆฮ้วนๆๆอยู่แหมยายวาด ก็เลยเอ้าเอาไปเฮ็ดน้ำปลาหวานลองมันก็น่าสะดอก เกี๊ยวหอมก่อนพี่น้องเฮาเกี๊ยวเองมันสิหอม ตลาดเพิ่นก็มีขายเด้อค่ะพี่น้องเกี๊ยวแล้วเรียบร้อยอิหยังมีเบิดกระเทียมกระเทียมมีเบิดค่ะ แต่ยายวาดบ่บ่เลือกใส่นะพี่น้องเนาะยายวาดเอามาเฮ็ดเอาเองค่ะ มันจังหอมค่ะพี่น้อง มันจังหอมมันจังหอมเฮ็ดกินแบบธรรมชาติบ้านเฮา ทำเองอร่อยเอง นี่แหละนี่แหละนี่แหละทำไปบ่นไปว่าซั่นว่ามันจังแซ่บ ทำไปบ่นไปทำไปบ่นไป เดี๋ยวเหลืองๆแล้วก็กินกับไอ้นั่นยำหอยนางรมเหมือนแซ่บเลยพี่น้อง เจียวหอมเจียวกระเทียมนี่ ทำยำหอยนางรมก็โห แซ่บอีหลีได้พี่น้อง แต่มื้อนี้สิกินน้ำปลาหวานก่อนค่ะพี่น้องน้ำปลาหวาน เราทำเองเนาะฝีมือเราทำเอง แซ่บบ่แซ่บเฮาก็ได้เฮ็ดด้วยตัวเองค่ะพี่น้อง เฮามองเห็นว่าเฮาใส่หยังแหน่เฮาเฮ็ดแบบใดแหน่ เรามักรสชาติใดเฮาก็ปรุงเอา มักหวานน้อยก็ใส่น้อยมักหวานมากก็ใส่มาก มันก็บ่มีอิหยังมากมาย จะเอาน้ำปลาหวาน ได้แล้วค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะเนาะ เอาอันนี้ก็นี่เดี๋ยวมันสิใหม่ แค่นี้พอกำลังเหลืองค่ะพี่น้อง กำลังเหลืองกำลังเหลือง หอมแดงสดสด อืมเรียกว่าแต่ น่าจะยกขึ้นมาจังสี่นะพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นขี้ลายค่ะ เท่าซื่อๆกัน เท่าซื่อๆเท่าซื่อๆกัน นั่นเรียบร้อยบัด ขั้นตอนต่อไปก็คือพริกค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือพริกนะคะ อืมหอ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 ม ขั้นตอนต่อไปก็คือพริกค่ะพี่น้อง พริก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  พริกจ้ะพริก ชึบอืม พริกกับเผลอไปได้เลยพี่น้องเดี๋ยวใหม่ เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ นี่ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้วได้แล้ว นี่พี่น้องได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ขั้นตอนนี้ยายวาดสิลวกสะเดาเด้อค่ะเด้อพี่น้องลวกสะเดาก่อนค่ะ ลวกสะเดาก่อน ใส่เกลือไปหน่อยนึง ลวกสะเดาแล้วจะไปเฮ็ดผสมปรุงปรุงน้ำพริกเฮ็ดน้ำพริก ยายวาด ลวกสะเดาแป๊บนึงค่ะพี่น้อง น้ำกำลังเดือด ลวกสะเดาแป๊บนึงค่ะพี่น้อง ได้สะเดามากำหนึ่งกินบ่เบิดค่ะพี่น้องในตู้เย็นก็มีอยู่เนาะ อันนี้อันนี้ได้มาสดๆลวกสะเดากันค่ะพี่น้อง ลวกสะเดา โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ สะเดาขมเด้อค่ะจังแซ่บค่ะเราถ้าสะเดามันๆจืดๆบ่แซ่บค่ะพี่น้อง สะเดาต้องขมค่ะพี่น้องไม่หวานมากขมค่ะ มีใบอ่อนๆติดหน่อยๆนี่หืม แซ่บหลาย พอแล้วค่ะ ลวกสุกหลายบ่แซ่บ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะคะ ค่ะพี่น้อง แช่น้ำเย็นเอาไว้ก่อน แช่น้ำเย็นเอาไว้ก่อน อืมได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปทำน้ำพริก แช่น้ำเย็นเอาไว้ก่อน นะคะ ขั้นตอนต่อไปยายวาดจะทำน้ำพริกแล้วเด้อค่ะเด้อ มา เราจะ น้ำตาล ลงไป น้ำเปล่า ทำจากถ้วยหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายวาดว่ามีปริมาณนะคะได้กะเอาค่ะพี่น้อง ยายวาดกะเอาน้ำตาลมะพร้าวก็แข็งแข็ง สูตรกะเอาเองค่ะพี่น้องสูตรเฮ็ดกินเองกะเอาเองปริมาณบ่ได้ บ่ได้ตวงค่ะพี่น้อง สิชิมเอาค่ะพี่น้อง นี่สูตรทำกินเองนะพี่น้องเนาะ น้ำตาลละลายก่อนพี่น้อง น้ำตาลแข็งมากเลยค่ะ ข้าวสิใส่น้ำอ้อยก็สิแซ่บอีเนาะพี่น้องเนาะ สิหวานคือกันนี่ก็น้ำตาลมะพร้าวนี่เนาะ สูตรกะเอาเองค่ะพี่น้อง น้ำตาลละลายยากขนาดเลย ต้มน้ำตาลให้มัน แตกก่อน ให้น้ำตาลมันละลายแตก แตกก้อนกันพี่น้อง กำลังแล้วค่ะพี่น้องกำลังแตก น้ำตาลกำลังแตก น้ำมะขามเปียกค่ะพี่น้อง สูตรกาคือกันนะคะนี่สูตรกาเอาค่ะพี่น้องก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สูตรกะสูตรกะ นี่น้ำปลาเลยค่ะเด้อนี่ปึ๊บ สูตรกะเอาค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆ กินรสชาติเอาว่าสิได้ ซ้ำใด รสชาติจะประมาณไหนนะคะเนาะ สูตรกะเด้อพี่น้องเด้อสูตรกะค่ะ อ่าละลายแล้ว เดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ละลายแล้ว น้ำตาลมะพร้าวนี่ ซื้อมาโลหนึ่ง แข็งปุ๊บ ถ้าไม่หวานเราก็เติมได้นะคะ เย็นๆนะคะเด้อพี่น้องก็ได้สิบเอ็ดนาทีค่ะ สิบเอ็ดนาทีค่ะพี่น้อง เหลือเวลาอีกเยอะ ใจเย็นๆนะคะ โอ้ยยังละลายบ่เบิดตัวนี้โอ้ยแข็งอีหลีตัวนี้น้ำตาล แข็งอีหลีแข็งอีหลี ยอมรับว่าแข็ง ว่าเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันได้ทีกัน เคี่ยวไปเคี่ยวไป บ้านพี่สิงห์น้องกะย่างตามหา ท่านใดกับพี่น้อง อืม ถ้ามันเย็นแล้วพี่น้องมันจังสิเหนียว ตอนมันร้อนอยู่นี่มันบ่ทันเหนียวค่ะพี่น้อง เปรี้ยวหวานนัว เปรี้ยวหวานนัว เปรี้ยวหวานนัวค่ะพี่น้อง ของกระจ้าเห็นบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ ปิดประตู สะท้อนแสงอยู่บ่ เปรี้ยวหวานนัวเปรี้ยวหวานนัว เลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังบ่เห็นบ่พอ เลยไหนเอาพอดีพอดี อืม เนาะ นี่ อืม ถ้าเราเอาไว้ให้มันเย็นแล้วมันก็สิข้นเด้อพี่น้องบัด พี่น้อง ได้แล้วค่ะ ได้แล้วได้แล้วเห็นบ่พี่น้อง กล้องก็ได้เนาะจักสิหันไปมุมใด จับ มุมบ่ถูก ได้แล้วค่ะพี่น้อง น้ำปลาหวาน เดี๋ยวยี่ว่าจะไปปรุงเด้อค่ะบัด เอาไปปรุงรสชาติค่ะพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลน้ำมะขามเปียก น้ำปลาเนาะค่ะเนาะน้ำปลาหวานค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายวาดเอาไปปรุงก็ได้ค่ะเด้อพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องน้ำปลาหวานยายวาด หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เดี๋ยวยายวาดปรุงเด้อค่ะพี่น้องบัด ยายวาดเอาหอมหอมที่ยายวาดเจียวน่ะเทใส่ ใส่หอมเจียวเข้าไป แล้วก็จะใส่พริกทอดเข้าไปค่ะพี่น้อง น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานออกมาหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำปลาหวาน เราสิมากิน คู่กับ นี่ค่ะพี่น้องปลาย่างยายวาดปลาดุกย่างกับปลานิลนะคะเด้อ ปลานิลปลาดุก เดี๋ยวยายวาดสิ กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักคำเด้อพี่น้องเด้อ ซิมมันก็คำกัน ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนสะเดานี่สะเดานี่ นี่ค่ะพี่น้อง สะเดาน้ำปลาหวานนะพี่น้องเนาะ สะเดาสะเดา อยากกินก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ขี้คร้านเฮ็ด คันดูเฮ็ดก็ได้กินค่ะพี่น้อง คันขี้คร้านเฮ็ดจังบ่ได้กิน <laughs> ซื้อเพิ่นมันก็บ่แซ่บคืออั่นเจ้าของเฮ็ดเองนะพี่น้องเนาะ อันนี้ปลาดุกย่าง ค่ะพี่น้องปลาดุกย่าง ยายวาดสิบ่เน้นปลาดุกปานใดยายวาดอยากกินปลานิลค่ะพี่น้องเอาปลานิลดีกว่า เอาปลานิลดีกว่าเนื้อปลานิล เนื้อปลานิล เนื้อปลานิลแล้วก็ นะพี่น้อง สะเดาสะเดา สะเดาใส่แล้วปลานิลใส่แล้ว ที่นี่ขาด ปลาหวานมา น้ำปลาหวานกับพริกมานี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง แบบนี้ค่ะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งกันนะ อืมอืม อืมอืม อืมพี่น้อง ข้าวตาม อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง เปรี้ยวหวานนัวพอดีแซ่บคัก หอม นะครับพี่น้อง เราสดๆใหม่ๆเลย อีกจะคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งนะพี่น้องเด้อ อีกหนึ่งคำนะคะ เดี๋ยวว่าเอาปลานิ่นค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งคำอีกหนึ่งคำ ป๊าดตีโท พี่น้องไม่ได้บอกเลยนะคะเด้อ แซ่บ นี่ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง สะเดาน้ำปลาหวานค่ะพี่น้อง อืม อืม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  อืม ปลานิ่นนี่ ทอดแห้งดีครับพี่น้องแซ่บ อันนี้ปลาดุกย่างเอาครับพี่น้อง ปลาดุกย่าง อืมพี่น้อง แซ่บอีหลีแล้วค่ะเดี๋ยวไม่ได้บอกเล่น ข้าวตามข้าวตาม อืม นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่พอเนาะ แต่เฮาตักเบิดในถ้วยเฮาก็สามารถเอานี่เติมพริก หอมเจียว เติมเข้าไปให้มันหอมๆใส่หลายๆค่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บ อืม แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นเมนู สะเดาน้ำปลาหวานเนาะค่ะนะพี่น้องเนาะ ยายวาดกราบขอบคุญขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกการรับชมนะคะที่เข้ามาชมคลิปกับยายวาดค่ะพี่น้อง ยายวาดก็บ่มีหยังสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะคิดอยากได้มื้อนี้เมนูคิดอยากค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งดำกดไลค์กดเลิฟให้ยายวาดนำแน่เด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน เพื่อยายวาดจะได้หาแนวมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาดอีกเนาะค่ะเนาะ คิดอยากหยังก็เอาอันนั้นละมาเฮ็ดพี่น้อง เอาตามความเป็นจริงค่ะพี่น้อง ยายวาดบ่แม่นคนสิว่าเออเฮ็ดกับข้าวเจ๊งกระดอกกระเดียคือยายวาดอยากหยังยายวาดเฮ็ดตามใจฉันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีและขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย